สวัสดีปีใหม่ 2564 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เป็นคลิปแรกของศักราชใหม่ 2564 วันนี้เป็นวันดี ดังนั้นผมจึงอยากนำเสนอคลิปแรก ของ เดือนมกราคม เป็นคลิปที่อยากจะให้กำลังใจลุงตู่ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนเก่งของเรา ให้มีกำลังใจในการทำงานเพื่อต่อสู้กับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อยู่ในขณะนี้
สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอ กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนนะครับเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี 2564 และเรากำลังเผชิญสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ ต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปีใหม่ปีนี้ก็คงเป็นปีแห่งครอบครัวเป็นปีแห่งความสุขภายในบ้าน หรือในสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับท้ายที่สุดนี้ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2564 ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายเดชะพระเวียนแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านทุกครอบครัวประสบความสุขความเจริญสมความปรารถนาทุกประการทั้งราชการและส่วนตัวขอให้สำเร็จสำเร็จ และสำเร็จนะครับขอให้สำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ตู่ห่วงใยนะจ๊ะ ห่วงใยทุกคนนะ รักทุกคน เป็นห่วงทุกคนในทุกๆเรื่อง
ขอบคุณนะจ๊ะ พูดนะจ๊ะก็มีปัญหา
เมื่อเช้าผู้หญิงบอกผมหน้าตาเหมือนผมนอนไม่หลับ ผมเป็นอย่างนี้ทุกวัน ใช่ไหมใครมาเป็นผมแล้วก็จะรู้ พูดมากไปก็บอกลาออกไปดิ ผมกุ้มใจจริงๆนะก็ผมว่าถามผมเต็มที่อ่ะมันอาจจะดีหรือไม่ดีตรงไหนก็บอกผมมานะ ผมก็รับฟังทุกท่านอ่ะทีนี้ผมฟังไปฟังมาฟังไม่ตรงกันสักอันนะไม่จะทำตามอันไหน ประวัติศาสตร์ดีเอามาทำต่อเอามาชื่นชมประวัติศาสตร์ไม่ดี ทิ้งไปอย่าทำอีกเท่านั้นเอง
ขอบคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ